นี่นะครับเราก็ตรงมาที่วัดใหม่สุคนธารามครับ วัดนี้ก็อยู่ที่ตำบลวัดวัดละมุดนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
พระนอนด้วย
นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูเนาะว่าที่วัดนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับวันนี้เราจะตะลุยวัดที่ อำเภอนครชัยศรีนะครับ ที่เราก็มาถึงภายในบริเวณวัดนะครับ โอ้พื้นที่ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ มีบริเวณที่เป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับมีบริเวณที่เป็นองค์พระประธานนะครับพระปางสายญาตินะครับ นอนอยู่นะครับอยู่ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ มี พื้นที่จอดรถกว้างขวางนะครับมีโบสถ์มีพระอุโบสถด้วยนะครับ นะครับอันนี้ผมก็มาถึงวัดใหม่สุคนธารามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าที่วัดนี้นี่มีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะครับแต่ว่าบริเวณวัดนี้ก็จะอยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็ตัดผ่านชุมชนด้วยอันนี้ก็จะเป็นภายในบริเวณวัดใหม่นะครับสุคนธารามนะครับ โอ้ นะครับ บริเวณวัดนี้ก็จะมี พระ นอนนะครับ นะครับพระปางไสยญาตินะครับซึ่งอันนี้เราเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นะครับหรือหลวงพ่อหินนะครับวัดใหม่ นะครับสุคนธารามนะครับ จริงๆแล้วพระพุทธรูปนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะครับสร้างขึ้นในสมัยพระอธิการเชื้อสิริปัญโยนะครับอดีตเจ้าวาดวัดใหม่สุคนธารามนะครับแล้วก็แกะสลักขึ้นมาจากหินทรายเขียวนะครับที่ได้มาจากอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งขนาดขององค์พระนี้มีความยาวประมาณหกเมตรเก้านิ้วนะครับแล้วก็แกะสลักโดยช่างนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็มีวิธีการอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานบนแท่งประทับรูปกลีบบัวบานนะครับตั้งบนฐานรูปแปดเหลี่ยมนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ นะครับซึ่งอันนี้ก็เขาเรียกว่า เป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญนะครับซึ่ง พระหลวงพ่อใหญ่นะครับหรือหลวงพ่อหินวัดใหม่สุคนธารามนี่ถือเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการ จัดงานในวันอัฐมีบูชาประเพณีที่เก่าแก่นะครับซึ่งสืบทอดมาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งร้อยปีนะครับซึ่งพุทธศาสนิกชนก็จะเข้ามาทำบุญที่วัดตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับคือบริเวณข้างบนนะครับก็จะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อหินนะครับ ซึ่งแกะสลักจากหินที่มาจากอำเภอวังน้ำเขียวนะครับแล้วก็ บริเวณโดยรอบนะครับก็จะมี ลายปูนปั้นพญานาคนะครับแล้วก็จะมีรูปของกวางหมอบนะครับแล้วก็ตัวธรรมจักรนะครับอยู่บริเวณ รอบๆตัวองค์พระนะครับแล้วก็ ที่ฐานกลีบบัวนะครับก็จะมี อ่าเป็นพระพุทธรูปเป็น รูปจำลองของพระสงฆ์นะครับ ที่พนมมืออยู่โดยรอบนะครับพระปางสายญาติตรงนี้นะครับ โอ้สิ่งนี้น่าสนใจมากนะครับพื้นที่บริเวณนี้ก็ โอ้วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับ ครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ท่านทุกท่านเห็นนะครับ เห็นนะครับ ครับเราก็จะลองขึ้นเดินไปขึ้นไปดูนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกคน นะครับที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับก็สามารถที่จะมาทำบุญนะครับมากราบไหว้พระที่นี่ได้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ อ่า พระหินนะครับโอ้โหหรือพระองค์ใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นนะครับก็จะมี พญานาคนะครับที่อยู่บริเวณทางขึ้นนะครับ องค์พระปางสายญาตินะครับซึ่งแน่นอนว่านาคนี่ก็จะเป็นสื่อกลางเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่าง มนุษย์นะครับกับสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนนะครับนาคนี้จะเป็นเหมือนกับ ตัวกลางนะครับเป็นสภาวะที่ก้ำกึ่งนะครับเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่มนุษย์ก็ไม่เชิงนะครับแล้วก็ ไม่ใช่เทพสูงสุดหรือเทพศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ มีความเชื่อมโยงกับเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับตำนานความเชื่อเรื่องนาคนะครับที่อยู่ในสังคมไทยนะครับ ผมชอบมาที่อำเภอดอนตูมนะครับแล้วก็ ชอบมาที่นครชัยศรีนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มีความหลากหลายในทางชาติพันธุ์นะครับมีกลุ่มคนไทยดำมีกลุ่มคนลาวเวียงนะครับมีกลุ่มคนจากที่ต่างๆที่อพยพโยกย้ายมาอยู่รวมถึงเนื่องจากว่าพื้นที่เหล่านี้นี่เป็นพื้นที่ที่อยู่ในริมแม่น้ำท่าจีนนะครับก็จะมีวัฒนธรรมของคนจีนนะครับที่เข้ามาตั้งรกรากเราก็จะเห็นศาลเจ้านะครับต่างๆเนี่ยนะครับ อยู่ในชุมชนต่างๆนะครับซึ่งอยู่ปะปนกับคนไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่าภายในบริเวณวัดใหม่สุคนธารามนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในวัดนะครับก็จะเป็นอ่ามีเขาเรียกว่ามีเจดีย์นะที่บรรจุอัฐินะครับของผู้ที่ล่วงลับนะครับ ข้างในก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ นะครับซึ่งเป็น พระอุโบสถหลังเก่านะครับ ครับซึ่งมีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับตรงนี้ นะครับ นะครับซึ่งภายในพระอุโบสถนี้ก็น่าจะมีพระมี พระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินมาดูตรงบริเวณรอบๆนะครับโอ้ ก็ค่อนข้างเก่าพอสมควรเลยนะครับ นะครับบริเวณโบสถ์ก็จะมีประตูบานนะครับบานไม้นะครับปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆโบสถ์ก็จะมี นะครับใบเสมาธรรมจักรนะครับอยู่บริเวณนี้ด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่บริเวณโบสถ์นะครับ นี่ก็จะเป็นนานาบริเวณโดยรอบนะครับผม นะครับ ก็จริงๆเราก็อยากให้ทุกคนมาทำบุญกันนะครับ แล้วก็ ลองมาดูนะครับว่า พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเป็น เป็นศูนย์รวมเนาะทางด้านจิตใจกับผู้คนที่อยู่ในชุมชนตรงนี้นะครับ สำหรับวัดใหม่สุคนธารามเนี่ยนะครับมีข้อสันนิษฐานว่าตั้งขึ้นเมื่อประมาณพศสองพันสามร้อยหกสิบสี่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ อุโบสถเนี่ยมีศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ทาด้วยสีขาวทั้งหลัง หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผานะครับ หน้าบันประดับด้วยพระอินทร์ขี่ครุฑนะครับ เป็นงานปูนปั้นทั้งหมด ทางวัดเนี่ยเขาจะมีประเพณีนะครับเขาเรียกว่างานบุญอัฐมีบูชา ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดสืบเนื่องต่อกันมานับร้อยปีนะครับ แล้วภายในวัดเนี่ยก็จะมีการจัดขบวนแห่ของชาวบ้านประกอบด้วยผ้าป่าดอกไม้ไฟพุตะไลพเนียง มีการแสดง มีคติธรรม มีการจำลองเมืองนรกภูมินะครับ จัด ขบวนอัญเชิญสังขารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ขึ้นประดิษฐานเหนือจิตกาธานนะครับ เพื่อประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ งานบุญประเพณีอัฐมีบูชาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี มีเฉพาะที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดอุตรดิตถ์เท่านั้นนะครับ ในประเทศไทย
ที่อยู่ในสังคมไทยนะครับ